สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวด่วนทันเหตุการณ์ในวันพฤหัสที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับแม่นาเหมือนเช่นเคยนะฮะ วันนี้เข้าเข้าสู่วันที่ สี่สิบสาม ของการที่รัสเซียโจมตียูเครนแล้ว สิ่งที่เราจะไปดูกันในวันนี้นะฮะ เรียกได้ว่าหดหู่มากๆเลยทีเดียวนะฮะ เนื่องจากว่าภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้เนี่ยเป็นภาพของศพพลเรือนนะฮะที่นอนเกลื่อนถนนในเมืองบูชาของยูเครนนะฮะ สามเมษายนกองทัพยูเครนเข้าเคลียร์พื้นที่ในเมืองบูชาหลังจากที่ทหารรัสเซียถอนกำลังออกไป ปรากฏว่าพบร่างไร้วิญญาณในชุดพลเรือนจำนวนมากเรียงรายอยู่บนถนนสายหนึ่งของเมืองบูชา นายกเทศมนตรีของเมืองบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ต่างจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ส่วนชาวเมืองที่รอดชีวิตก็ออกมาพูดเป็นพยานถึงความเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัว ในภาพรวมนายกเทศมนตรีของเมืองบูชาบอกว่ามีพลเรือนของเมืองถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมไม่น้อยกว่า สามร้อย คน ทางด้านของรัสเซียนะฮะออกมาระบุว่าภาพที่เห็นในเมืองบูชาเป็นสถานการณ์ที่ยูเครนสร้างขึ้นเองเพื่อพยายามขัดขวางการพูดคุยและเจรจาสันติภาพ สำนักข่าว อาร์ ที ของรัสเซียนะฮะรายงานอ้างอิงแถลงการณ์ที่ออกจากกระทรวงกลาโหมรัสเซียว่าภาพถ่ายภาพวิดีโอที่ยูเครนเผยแพร่ออกมาเนี่ยรวมถึงข้อกล่าวหาที่ว่ารัสเซียก่ออาชญากรรมสงครามในเมืองบูชานะก็คือการยั่วยุเป็นการจัดฉากสร้างสถานการณ์อย่างชัดเจนโดยระบุว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยถอนฐานออกมาตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมแล้ว อย่างไรก็ตามผู้นำหลายชาติรวมถึงสหประชาชาติก็ออกมาประณามการกระทำดังกล่าวนะฮะไปเริ่มกันที่นายกรัฐมนตรีโอลาฟ ชอลซ์ของเยอรมนีนะฮะออกมาบอกว่าสะเทือนใจกับภาพที่เห็นในเมืองบูชา และเขาก็ยังได้ระบุเพิ่มเติมนะว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเข้าข่ายอาชญากรรมสงคราม พร้อมเรียกร้องนะฮะให้มีการอนุญาตองค์การระหว่างประเทศเข้าไปหาหลักฐาน การกระทำผิดเพื่อนำตัวผู้กระทำผิดและผู้ที่อยู่เบื้องหลังมารับผิดชอบ นายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันของอังกฤษนะฮะออกมาทวิตข้อความว่านี่คืออาชญากรรมสงคราม ภาพที่เห็นภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะชี้ให้เห็นถึงความสิ้นหวังของปูตินที่การทำสงครามในยูเครนล้มเหลวและความพยายามในการบิดเบือนข้อมูลของรัสเซียจะไม่ได้ผล ขณะที่อันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติโพสต์ข้อความบน ทวิตเตอร์ ว่ารู้สึกช็อกเป็นอย่างมากกับภาพศพพลเรือในเมืองบูชา เลขาธิการ ยู เอ็น นะฮะได้เรียกร้องให้มีการตั้งคณะสืบสวนอิสระเพื่อหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ มีรายงานว่าสหภาพยุโรปนะฮะกำลังหารือเพื่อมีมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมด้วย โดยคริสติน แลมเบรก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเยอรมนีนะครับบอกว่าประเด็นที่จะหารือกันก็คือการห้ามนำเข้าก๊าซจากรัสเซียเพื่อตอบตอบโต้นะฮะที่รัสเซียสังหารหมู่พลเรือนในเมืองบูชา นอกจากในเมืองบูชาแล้วยังมีรายงานว่ามีอีกสองเมืองในภูมิภาคเคียฟนั่นก็คือฮอสโตเมลแล้วก็เออร์พินนะฮะซึ่งอยู่ติดกับเมืองบูชาก็มีพลเรือนถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมเช่นเดียวกัน ทีนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ฟากของ Meta กันหน่อยถามว่า Meta เกี่ยวเรื่องนี้อย่างไรนะฮะ Facebook กับ Instagram นั่นเอง ทาง Meta นะฮะได้ทำการบล็อก แฮชแท็ก บูชาแล้วก็บูชา Massacre นะฮะโดยอัตโนมัติโดยมีผลทั้งกับ Facebook แล้วก็ Instagram แต่ทาง Meta นะฮะก็ อนุญาตนะฮะให้มีการโพสต์คลิปวิดีโอที่มีความรุนแรงถ้าหากว่าทำเพื่อสร้างความตระหนักถึงเกี่ยวกับเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่อาจเกิดขึ้นแต่ก็จะลบคลิปเหล่านั้นออกนะฮะถ้าหากว่ามีความรุนแรงที่มากเกินไปหรือมีการเฉลิมฉลองกับความทุกข์ที่เกิดขึ้น กลุ่มสิทธิมนุษยชนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงแนวทางการจัดการของเมตาในครั้งนี้นะฮะโดยกล่าวว่าการล้างข้อมูลออกจากเซิร์ฟเวอร์หลังจาก เก้าสิบ วันเนี่ยส่งผลให้เป็นการลบหลักฐานที่สำคัญของอาชญากรรมสงคราม ทางโฆษกของเมตาได้ออกมาตอบเรื่องนี้นะฮะว่ากำลังหาวิธีเก็บรักษาคลิปวิดีโอประเภทนี้และประเภทอื่นๆไว้หลังจากลบออกไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคลิปที่เกี่ยวกับวิกฤตรัสเซียยูเครน เรียกได้ว่านี่เป็นภาพที่ค่อนข้างที่จะหดหู่จริงๆเลยนะคุณผู้ชม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเอ่อเมืองบูชาเนี่ยนะฮะอยู่ใกล้กับกรุงเคียฟด้วยนะฮะอยู่ห่างกันประมาณสามสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองอันนี้คือภาพเราต้องเบลอนะฮะ เอ่อเนื่องจากว่าภาพมีเอ่อเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะฮะ คุณผู้ชมก็น่าจะพอเดาออกนะฮะว่าข้างหลังสิ่งที่เบลอเนี่ยนะเป็นสิ่งอะไรนั่นเองนะฮะก็ เป็นเรียกได้ว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างที่จะน่าหดหู่กันเลยทีเดียวนะฮะที่ยูเครนนะฮะ ซึ่งทางรัสเซียก็ยังคงออกมาปฏิเสธอย่างเรื่อยๆเลยนะฮะว่าตนเองไม่ได้เป็นคนทำและสิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครนทั้งหมดเป็นการที่ ยูเครนสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเองเพื่อให้ชาติตะวันตกเนี่ยเข้าใจผิดนั่นเองอันนี้ก็คือสิ่งที่รัสเซียออกมาบอกโดยตลอดนั่นเองนะฮะ ก็เรียกได้ว่าน่าหดหู่กันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับพลเรือนนะฮะที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ต้องมา โดนลูกหลงจากสงครามครั้งนี้ด้วยนะฮะนอนเกลื่อนถนนเลยนั่นเองอันนี้คือศพจริงๆนะฮะไม่ใช่การนอนข้างถนนแต่อย่างใด อ่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยว เราไปดูกันที่ศรีลังกากันหน่อยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นประเด็นกันมาอยู่หลายวันแล้วนะฮะสำหรับกรณีที่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าแทบทุกประเทศเลยนะฮะได้รับผลกระทบจากราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้น เกือบทุกที่นะฮะเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อซึ่งก็ส่งผลต่อเศรษฐกิจโดยภาพรวมและจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือศรีลังกานั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าได้รับผลกระทบหนักมากเดี๋ยวเราไปตามเรื่องนี้กัน สถานการณ์ในประเทศศรีลังกานะเกิดการประท้วงครั้งใหญ่เรื่องของการขาดแคลนเชื้อเพลิงจนรัฐบาลศรีลังกาต้องออกมาประกาศเคอร์ฟิว เดี๋ยวเราย้อนกลับไปก่อนนะฮะวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่กรุงโคลัมโบซึ่งเป็นเมืองหลวงของศรีลังกานะเต็มไปด้วยความวุ่นวายเมื่อเกิดการปะทะกันระหว่างกลุ่มผู้ประท้วงที่ไม่พอใจการแก้ปัญหา การขาดแคลนพลังงานของรัฐบาลกับตำรวจปราบจลาจล บรรดาผู้ประท้วงเนี่ยตะโกนให้ประธานาธิบดีโกโตบายาราชปักษาลาออกจากตำแหน่ง ศรีลังกานะกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจอย่างหนักเนื่องจากว่า ค่าเงินที่ตกต่ำนะฮะแล้วก็ภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเงินเฟ้อนะฮะของเดือนมีนาคมอยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ราคาอาหารพุ่งสูงขึ้นเกือบร้อยละสามสิบเลยทีเดียว ค่าเงินที่ตกต่ำทำให้ศรีลังกาไม่มีเงินเพียงพอในการนำเข้าสินค้าที่จำเป็นรวมถึงพลังงานด้วยก่อให้เกิดภาวะขาดแคลนพลังงานซึ่งรัฐบาลก็แก้ปัญหาด้วยการปันส่วนแบ่งโควต้าการใช้พลังงานมีรายงานออกมานะว่าหลายพื้นที่ของประเทศเนี่ยขาดแคลนพลังงานอย่างหนักบางจุดไม่มีไฟฟ้าใช้นะฮะแล้วก็บางจุดเนี่ยก็ไฟดับนานถึงสิบสามชั่วโมงเลยโรงพยาบาลบางแห่งเนี่ยก็ต้องเลื่อนการผ่าตัดคนไข้ออกไปด้วยเนื่องจากว่าไม่มีไฟใช้ ภาวะการขาดแคลนพลังงานของศรีลังกาเนี่ยไม่ได้มาจากค่าเงินตกต่ำจนรัฐบาลไม่มีอ่าจนรัฐบาลนั้นมีเงินไม่พอซื้อพลังงานจากต่างประเทศเท่านั้นนะฮะแต่ยังเกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ทำให้ปีนี้เนี่ยแล้งจัดจนโรงงานผลิตไฟฟ้าพลังน้ำเนี่ยนะฮะไม่มีน้ำเพียงพอสำหรับการผลิตกระแสไฟฟ้า ทั้งนี้เองเนี่ยนะฮะศรีลังกาก็ ประสบปัญหาเศรษฐกิจต่อเนื่องมาหลายปีแล้วส่วนหนึ่งก็เกิดจากกับดักหนี้ที่กู้มาจากประเทศจีนเพื่อลงทุนในโครงการใหญ่ที่ไม่ได้ผลจนต้องขอความช่วยเหลือด้านการเงินจากกองทุน การเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ ที่มาพร้อมกับเงื่อนไขต่างๆเช่นการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจและการเงินเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินตกต่ำและหนักมากยิ่งขึ้นด้วยเมื่อต้องมาเจอกับปัญหาราคาพลังงานที่สูงขึ้นจากภาวะสงครามในยูเครน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สาม เมษายนนะฮะคณะรัฐมนตรีศรีลังกาทั้ง ยี่สิบหก คน ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งต่อนายกรัฐมนตรีมหินทาราชปักษา โดยหลังจากที่ประชาชนจำนวนมากนะลุกฮือประท้วงไม่เอ่อเนื่องจากว่าไม่พอใจรัฐบาลในการรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบหลายปีนับตั้งแต่ได้รับอิสรภาพจากสหราชอาณาจักรในปี หนึ่งเก้าสี่แปด รายงานระบุว่าหนึ่งใน ยี่สิบหก รัฐมนตรีเนี่ยที่ยื่นหนังสือลาออกเนี่ยมีนายมานนามนามันราชปักษานะฮะซึ่งเป็นลูกชายของนายกรัฐมนตรีมหินทาราชปักษาด้วยซึ่งเขากล่าวว่าการลาออกดังกล่าวเนี่ยฮะจะช่วยให้ประธานาธิบดีแล้วก็นายกรัฐมนตรีตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการสร้างเสถียรภาพเพื่อประชาชนแล้วก็รัฐบาลในอนาคต แล้วก็เมื่อวันจันทร์ สี่ เมษายนที่ผ่านมาทางประธานาธิบดีโกโตบายาราชปักษาก็ได้มีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ขึ้นมา ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือรัฐมนตรีกระทรวงการคลังอาลีซาบรี ซึ่งก็ได้เข้าสาบานตนเมื่อวันจันทร์ แต่อย่างไรก็ตามในวันต่อมาวันอังคารเนี่ยฮะอาลีซาบรีเนี่ยนะฮะก็ได้ระบุไว้ในจดหมายต่อประธานาธิบดีว่าข้าพเจ้าขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโดยมีผลทันที ก็เรียกได้ว่าหลังจากที่ ในช่วงของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะฮะที่ทางศรีลังกาเนี่ยก็ประชาชนนะฮะลุกฮือขึ้นมาประท้วงไม่พอใจต่อการแก้ปัญหาของรัฐบาลชุดนี้นะฮะก็คืออ่าที่มีประธานาธิบดีเป็นโกโตบายาราชปักษาเนี่ยนะฮะไม่พอใจกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะก็เลยขึ้นมาประท้วงกันซึ่งนะฮะทำให้ทาง รัฐบาลเนี่ยจะต้องประกาศเคอร์ฟิวนะฮะแล้วก็จับประชาชนที่ออกมาประท้วงนะฮะถ้าหากว่า มีมีการสงสัยนะฮะว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยนะก็ให้จับโดยทันทีไม่ต้องโดยที่ไม่ต้องมีการสืบสวนสอบสวนด้วยเรียกได้ว่ามีการใช้อย่างเข้มข้นเลยทีเดียวนะฮะสำหรับการประท้วงที่ ศรีลังกาซึ่งตอนนี้ยังมีอยู่นะฮะตอนนี้เนี่ยทางคณะรัฐมนตรีนะฮะทั้ง ยี่สิบหก คนก็ได้ออกไปแล้วตอนนี้เหลือเพียงแค่ประธานาธิบดีแล้วก็นายกรัฐมนตรีซึ่งก็วันจันทร์ก็ได้มีการแต่งตั้งขึ้นมาใหม่แล้วก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่นะฮะเข้ามารับตำแหน่งในวันเดียวแล้วหลังจากนั้นก็ลาออกนะฮะอย่างทันทีเลยนะฮะมีผลทันทีเลยนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้สถานการณ์ในศรีลังกาก็ยังคง ย่ำแย่อยู่นะฮะสำหรับชีวิตประชาชนทั้งเงินเฟ้อกว่า สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็รวมถึงปัญหาเศรษฐกิจที่สั่งสมมานานด้วยนะฮะตอนนี้เรียกได้ว่าสภาพย่ำแย่เลยนะฮะถามว่าเกี่ยวกับรัสเซียยูเครนขนาดนั้นไหมก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะฮะ ในส่วนของเรื่องพลังงานไฟฟ้าตอนนี้ก็ต้องมีการปิดไฟนะฮะก็คือไม่ให้ใช้งานไฟฟ้าเนี่ยบางจุดนะฮะก็สิบสามชั่วโมงบางจุดก็ไม่มีเลยนะฮะโรงพยาบาลก็ต้องเลื่อนการผ่าตัดด้วยนะฮะ เนื่องจากว่าเงินสำรองต่างประเทศเนี่ยนะมีไม่พอนั่นเองที่ก็เลยทำให้ไม่สามารถซื้อพลังงานจากต่างประเทศได้นะฮะแล้วก็ในส่วนศรีลังกาเองเนี่ยนะฮะโรงงานผลิตไฟฟ้าพลังน้ำเนี่ยนะฮะก็ปีนี้แล้งหนักก็เลยไม่มีน้ำมาผลิตไฟฟ้าด้วยนะฮะตอนนี้ ประชาชนชาวศรีลังกาก็เลยออกมาประท้วงกันนั่นเองนะฮะ อ่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวทีนี้ เอ่อเดี๋ยวเราไปดูภาพปิดท้ายกันนะฮะสำหรับวันนี้ไปดูกันที่ยูเครนกลับไปที่ยูเครนใหม่นะฮะ ไปดูกันที่การแต่งงานของหมอชาวยูเครนที่สถานีรถไฟใต้ดินที่เมืองคาร์คีฟนะฮะซึ่งที่นี่เนี่ยใช้เป็นสถานที่หลบภัยจากระเบิดแล้วก็สงครามที่เกิดขึ้นด้วย โดยนะฮะคู่บ่าวสาวคู่นี้นะฮะตั้งแต่เกิดสงครามเนี่ยทั้งคู่ก็เปิดให้บริการรักษาพยาบาลแก่ประชาชนตามบ้านเรือนฟรีด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศการแต่งงานนี้กันนะฮะเรียกได้ว่าการแต่งงานส่วนใหญ่ในยูเครนตอนนี้ที่เป็นข่าวเนี่ยฮะมักจะแต่งงานกัน ในช่วงสงครามนะครับบางคนนะฮะก็จะต้องรีบแต่งงานกันเลยทีเดียวเนื่องจากว่า ก็ไม่รู้นะฮะว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วจะยังมีวันได้มาแต่งงานกันอยู่หรือไม่นะฮะสงครามจะจบเมื่อไหร่นะฮะหลายๆคนก็เลยเลื่อนกำหนดการมาแต่งงานในช่วงสงครามกันนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูภาพนี้กันนะทั้งหมดนี้คือรายการ ข่าวด่วนการประจำวันนี้นั่นเองพบกันได้ใหม่สวัสดีครับ
Супер, вообще класс.